เวลาไถ Facebook และเจอโฆษณาแปลกๆ โฆษณาหลอกลวงนี่ น่าจะเจอกันบ่อยจนเบื่อแล้วใช่ไหมครับ วันนี้แหละ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยว่า ไอ้โฆษณาปลอมพวกเนี้ยมันมาจากไหน แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงได้บ้าง น่าจะเคยสงสัยกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมโฆษณาหลอกลวงมันถึงยังโผล่มาให้เห็นเต็มฟีดไปหมด ทั้งๆที่ก็เห็นคน report กันเยอะแยะเลยนะ แต่ทำไมทำไมมันยังกลับมาได้เรื่อยๆเลย คือคำตอบมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนิดนึงครับ เดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆ แกะปมนี้ไปพร้อมกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย มาดูกันก่อนว่า ต้นตอของปัญหามันคืออะไร ทำไมไอ้โฆษณาปลอมพวกนี้มันถึงได้จัดการยากเย็นนัก เหตุผลง่ายๆ ข้อแรกเลยนะครับก็คือมันทำง่ายแล้วก็เร็วมากครับ คือพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาสามารถปั๊มเพจปลอมขึ้นมา แล้วก็ยิง ad ได้แบบแป๊บเดียวเสร็จเลย เดี๋ยวนี้ล้ำไปอีก คือใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนข้อความ ช่วยสร้างรูปให้ดูน่าเชื่อถืออีกต่างหาก ผลก็คือ โอ้โห โฆษณาหลอกลวงมันเลยถูกผลิตออกมาได้แบบมหาศาลเลยครับ และเหตุผลข้อที่ สอง ก็ตามมาติดๆเลยครับ ก็คือถึงแม้ว่าตัวแพลตฟอร์มเองจะมี เอ ไอ ช่วยตรวจจับนะ แต่กระบวนการมันก็ยังช้าอยู่ดีนะครับ ช้าซะจนบางทีก็ตามไม่ทัน คือกว่าระบบจะรู้ตัว กว่าจะจัดการได้ โฆษณาปลอมพวกนั้นมันก็แสดงไปให้คนเห็นไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วมาดูตัวเลขนี้กันครับ น่าตกใจมากนะ คือมีข้อมูลว่าโฆษณาปลอมหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะต้องมีคนกด report กดรายงานเข้าไปเนี่ยมากถึง แปดถึงสามสิบสอง ครั้ง ถึงจะโดนแบน ลองคิดดูสิครับว่าระหว่างที่รอให้ครบจำนวนเนี่ยจะมีคนเห็นโฆษณานี้ไปอีกกี่คน แล้วก็มีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อได้อีกเท่าไหร่ เป็นตัวเลขที่น่ากังวลจริง ๆ ครับ มาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่อืมค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อาจจะเป็นแกนหลักของปัญหาเลยก็ได้ นั่นก็คือเรื่องของแรงจูงใจครับ คือมันมีข้อสังเกตว่าในเมื่อโฆษณาพวกนี้มันสร้างรายได้ให้แพลตฟอร์มแบบมหาศาลเลย ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้แพลตฟอร์มจะมีแรงจูงใจมากพอจริง ๆ หรือเปล่า ที่จะกำจัดโฆษณาพวกนี้ให้หมดไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเหตุผลสุดท้ายครับ ต้องยอมรับเลยว่าพวกมิจฉาชีพเองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ เขาก็พัฒนาตัวเองเหมือนกัน ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เลยทำให้กลโกงมันซับซ้อนขึ้นไปอีก มันเหมือนเป็นเกมวิ่งไล่จับกันนะครับ ฝั่งหนึ่งพยายามจับ อีกฝั่งก็พยายามหาทางหนีทางใหม่ๆตลอดเวลาทำให้การใช้แค่ เอ ไอ มาตรวจจับอย่างเดียวเนี่ย มันเริ่มจะยากขึ้นทุกทีแล้วครับ เอาละครับ พอรู้สาเหตุของปัญหาไปแล้ว ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง ซึ่งในส่วนต่อไปนี้เราจะมาดูกันครับว่า จริง ๆ แล้วพลังของผู้ใช้งานอย่างพวกเรานี่แหละ คือส่วนสำคัญที่สุดในการต่อสู้กับเรื่องนี้เลย วิธีที่ง่ายและตรงจุดที่สุดเลยก็คือการช่วยกัน report หรือว่ารายงานโฆษณาพวกนี้ครับ ซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยนะ มีแค่ สาม ขั้นตอนเอง คือพอเจอโฆษณาที่ดูแล้วไม่น่าไว้ใจปุ๊บ ก็แค่กดที่ปุ่มจุด สาม จุดมุมขวาบนของโพสต์นั้นเลยครับ แล้วก็เลือกรายงานโฆษณา จากนั้นก็เลือกเหตุผลที่ตรงที่สุด อย่างเช่นทำให้เข้าใจผิดหรือหลอกลวง แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปจนจบแค่นี้เองครับ ง่ายมากๆ และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือทุกๆ ครั้งที่เรากด report ไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่การส่งเรื่องไปแล้วก็จบนะ แต่มันคือการสอนให้ เอ ไอ ของระบบนะครับ ให้มันเรียนรู้ให้มันฉลาดขึ้น พอมีคนช่วยกันสอนเยอะ ๆ เข้า อนาคตมันก็จะเก่งขึ้น สามารถตรวจจับโฆษณาแนวๆนี้ได้เร็วขึ้น แล้วก็จัดการได้ไวขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นทุก report มีความหมายจริง ๆ ครับ แต่ทีนี้ในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นแล้ว คือมีคนตกเป็นเหยื่อไปแล้วจริง ๆ ในสถานการณ์แบบนี้ที่น่ากังวลใจมากๆ เราต้องทำยังไงต่อ มาดูกันครับ อย่างแรกสุดเลยนะครับสำคัญมาก คือต้องรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแชทที่คุยกัน สลิปโอนเงิน หรือแคปหน้าจอโฆษณานั้นไว้ พอมีหลักฐานครบแล้วก็ให้ไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ อย่างเช่น สคบ หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจปอท หรือชื่อเต็มๆก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินเรื่องตามกฎหมายต่อไปครับ เรื่องราวทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้เนี่ยนะครับมันก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยว่า จริง ๆ แล้วความรับผิดชอบของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียพวกเนี้ยมันควรจะไปสุดที่ตรงไหนกันแน่ ในการที่ต้องปกป้องผู้ใช้งาน และพวกเขาควรจะต้องทำอะไรให้มันมากกว่านี้หรือเปล่า นี่เป็นคำถามใหญ่เลยนะครับที่พวกเราทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคดิจิทัลแบบนี้ ต้องช่วยกันขบคิดแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปครับ